สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะสานด้วยริบบิ้น3เส้นนะคะ ใส่เหรียญทีหลังนะ นี่นะคะ จะใช้ริบบิ้นแบบไหนก็สวยงามน่ารักน่ารักนะคะ แล้วแต่เราชอบนะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะคะ เบอร์2จะใช้เป็นลายจุดในลักษณะนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น3เส้นที่ความยาว 80 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันพับครึ่งนะคะ ได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สวมด้วยเส้นที่2เส้นที่3นะ สอดเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่2ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน3นะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐาน6กันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาด้านล่าง นี่นะคะ จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูทั้ง6เส้นเลยนะคะ กดๆจับๆให้กระชับเลยนะ นะ เราก็จะได้เป็นฐาน6กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ดีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา แบบนี้นะ ทับด้วยเส้นที่2 เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เราจะมีริบบิ้น3เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็มีริบบิ้น3เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ดีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ แล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนนะคะ วางลงมาก่อน เส้นที่2นะ สอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ เส้นที่3จับริบบิ้นสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ ออกช่องถัดมาเลย นี่นะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นะคะจะได้ในลักษณะนี้เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้ง6เส้นเลย ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะดีจะนับริบบิ้นข้าม3เส้นนะคะแล้วก็พาดนะดีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะ1 2 3นี่นะเราก็จะจับริบบิ้นเส้นนี้พาดมาในลักษณะนี้นะคะ เนี่ยนะต่อเลยนะ1 2 3จับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะ นี่นะต่อเลย1 2 3จับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะพาดลงมาในลักษณะนี้นะทีนี้เราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นนะคะจะไม่มีที่พาดแล้วนะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้นะคะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันขยับมาตรงปลายนะคะสอดเข้าแต่ช่องแรกเลยนะคะนี่นะให้ออกช่องถัดมาเลยคือช่องนี้นะคะที่ไล่เรียงกันมานี่นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้เส้นที่3จับริบบิ้น เสียบเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนี่นะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันออกมาในลักษณะนี้แบบนี้นะคะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะ นี่นะเสร็จแล้วจับให้เข้าที่ค่ะเราก็จะได้เป็นรูปตัวดอกเลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้ง6เส้นเลยแบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน2เส้นนะนี่นะ1 2แบบนี้นะคะ ทั้ง6เส้นเลยค่ะ นะคะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะ ทั้ง6เส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้ง6เส้นเลยนะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วตรงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะโค้งกลับไปด้านหลังค่ะเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังแบบนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะนี่นะคะเอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ ไล่กลีบลงมาในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ นะคะจะได้ในลักษณะนี้ ต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วโค้งกลับไปด้านหลังจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ จับกลีบให้ไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะ นี่นะคะ นี่นะจะได้แบบนี้ ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วโค้งกลับไปด้านหลังจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะเส้นถัดจากเส้นของเขานะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ ไล่เรียงกลีบลงมาในลักษณะนี้นะคะ ไล่มาเรื่อยๆนะ นี่นะคะในแบบนี้ทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เข้าที่สวยงามเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็พาดริบบิ้นเส้นถัดมาขึ้นมาด้านบนก่อนแบบนี้นะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบนี่เลยนะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะพร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วพับริบบิ้นไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปใต้กลีบนี่เลยนะคะ ถัดจากเส้นของเขามานี่นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะจะได้ในลักษณะนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นะคะ ทีนี้ก็เส้นที่6แล้วนะคะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังในลักษณะนี้นะ ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ นี่นะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะคะจะได้ในลักษณะนี้ทีนี้เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เข้าที่สวยงามเลย นี่นะคะพอเข้าที่สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังค่ะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นของเขาเลยนะคะนี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง6เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง6เส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวเข็มปัตตาเวียสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ